สวัสดีค่ะ ครบเครื่องเรื่องญี่ปุ่นโดยสาวแซ่บไซตามะและอปลุงนะคะ วันนี้สาวแซ่บขอควงลุงจี๊ดพาเพื่อนๆไปเดินเล่นชิลๆหนึ่งวันกันในย่านกินซ่า คลิปนี้เป็นคลิปที่ถ่ายทำเมื่อเดือนกรกฎาคมปี สองพันสิบเก้า ก่อนการระบาดโควิด สิบเก้า นะคะ ถ้าเพื่อนๆพร้อมกันแล้วไปชมกันได้เลย
อันนี้เราก็เข้ามาในส่วนของมูจิแล้วนะคะ ตรงส่วนที่เราเดินอยู่เนี่ยก็เป็นบริเวณชั้นหนึ่งนะคะ ซึ่งสาขาอื่นน่ะจะไม่มีเพราะว่าที่เนี่ย เอ่อเขาจะขายพวกผักสดนะที่เพื่อนๆเห็นเนี่ยนะคะ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นแบบออร์แกนิก ส่วนใหญ่เป็นผักออร์แกนิก
อืม
ปลูกในฟาร์ม
ตามคอนเซ็ปต์เขาอะ
ใช่ ราคาล่ะ ราคาเป็นไง <laughs> แรงนิดนึงใช่ไหม
อืม นิดนึง
สมราคา สมราคานะคะ
ขายกลางกินซ่าอย่างเงี้ย
อ่าขายใช่ถูกขายกลางกินซ่า วันนี้สาวแซ่บมากับลุงจี๊ดนะคะ
สวัสดีครับ
อ่า พอดีอปลุงไม่อยู่ เราก็ออกมาเที่ยวกัน เดี๋ยวให้เพื่อนๆดูในร้านดีกว่านะ อันนี้ก็เป็นโซนแบบพวก snack นะคะ พวกถั่วขนมต่างๆ นี่กาแฟดริปนะ กาแฟดริปที่เนี้ยเขาก็จะเป็นแบบออร์แกนิกเนาะ อันนี้ลาเต้ลาเต้ดริป dark blend นะคะ ว่าไปราคาไม่แพงนะเนี่ย
เออไม่แพงเราเที่ยวไม่แพงหรอก
ใช่ป่ะเออสิบแบบสิบซอง สิบซอง ซองละเจ็ดกรัมนะสามร้อยเก้าสิบ ก็ถ้าใครชอบดริปกาแฟเองอยู่ที่บ้านนะคะ แนะนำ
มีแบบเป็นเม็ดก็มีนะเนี่ยแบบ
ใช่ใช่ถ้าแบบ อันนี้น่าจะคั่วแล้วอันนี้ดริปเนี่ยอันนี้แบบว่าที่มามาพร้อมพร้อมถ้วยดริปอ่ะแต่ถ้าเป็นอย่างนี้ก็คือเราต้องเราต้องใส่ถ้วย
เอ้ยเป็นคั่วแล้วเออคั่วแล้วคั่วแล้ว ดิบ เออ อืมอืม
ไอใส่ที่ผ้ากรองเองกระดาษกรองนะคะ อันนี้เจลลี่
รสชาติก็
มูจิที่เมืองไทยไม่แน่ใจว่ามันจะมีแบบพวกโซนอาหารไหมอาจจะไม่มีเนาะไม่มี เออ
ไม่ไม่เห็นนะ
ไม่เคยเห็นนะ
ไม่เห็นเลย
ส่วนอันนี้นะคะ ก็เป็นอีกหนึ่งไฮไลท์นะ ก็คือเป็น
ผัก
น้ำผลไม้ปั่น
พืช
เป็นพวกแบบ
อืม
blend juice นะคะ ราคาก็ตั้งแต่ สามร้อยห้าสิบ จนถึง สี่ร้อยแปดสิบ เราก็เลือกได้ว่าเราอยากจะกินอะไร
อืม
เทรนด์สุขภาพกำลังมา โอ้นี่ ดูที่โถปั่นเลย ทั้งสับปะรดสตรอเบอรี่ผักเผือกมีให้เลือกนะคะ soft cream ก็มีพี่จี๊ด นี่ soft cream สามร้อยแปดสิบเยนนะคะ
อืม
แล้วก็อันนี้เคาน์เตอร์
Fresh juice มิซูโนะ
เคาน์เตอร์จ่ายเงิน อันนี้ก็เป็น Tea Blend Service นะคะ
ชา
ก็ ชาใช่
ดูดีว่ะดูดี
อันนี้คือเขาขายพวกชานะ ชาต่างๆ อ๋อเขาก็จะแบ่งประเภทอันนี้ refresh นะ
Refresh
refresh
Relax
relax แล้วก็ with meal กินกับอาหาร
โชคุโด
แล้วก็ before sleep ก่อนนอน ก็จะมีแบบประเภทชาให้ดีงามมากมาย แล้วก็จะบอกราคานะคะ สามสิบ กรัม ห้าร้อยสี่สิบ เยนสำหรับใครที่ชอบชา อันนี้พนักงานเขาก็กำลังบรรจุชาลงในซองนะคะ อิจิกัตสึนะคะ เป็นร้านทงคัตสึที่อยู่ที่กินซ่านะคะ
美容も全部経費
อื ม
ほとんど経費。
ตอนนี้นะคะเราก็อยู่กันที่ร้านคัตสึอิจินะคะ อันนี้เป็นเมนูที่ลุงจี๊ดสั่ง อ่า
で、バッグとかあの子
เดี๋ยวให้ลุงจี๊ดลองชิมให้พวกเราดูกันเลยนะคะ ร้านนี้ก็ตั้งอยู่ที่กินซ่านะคะ เป็นร้านเล็กๆ เราก็ลองสุ่มมาดู ไหนขอดูเนื้อด้านในหน่อยค่ะ
個人事業主の場合は青点だから
โอ้ มันแทรก
มันแทรกครับอ้วน
มันประกบนะคะ
ขออนุญาตชิม
ได้ลุงจี๊ดต้องต้องราดซอสไหมคะลุงจี๊ดหรือว่า
แต่มันจะร้อนนะครับ ที่ชอบกินสดๆ
อ่า
ไม่ไม่ค่อยจะ
รสชาติแบบว่าธรรมชาตินะ อืม ได้ฟังเสียงกรุบกรอบนอกนุ่มใน มันน่าจะจุยซี่จุยซี่หน่อย
อืม อืมอืม
ในระหว่างที่เรารอลุงจี๊ดเคี้ยวอยู่นะคะ ก็มาดูของสาวแซบนะคะ อันนี้ก็เป็นเมนู number one ไม่ใช่ number one แบบขายดีนะ หมายความว่าหมายเลขหนึ่ง จำชื่อไม่ได้
ลำดับ
ลำดับที่หนึ่งนะคะ ก็มาเยอะเลย อันนี้ซุปมิโซะนะคะ แล้วก็มีเครื่องเคียงเป็นผัก เป็นยังไงบ้างคะ รสชาติที่ชิม
พี่ว่ามันจืดไปหน่อยถ้าเราไม่ราด
อ๋อ รสชาติมันจืดไปนิดนึง ใช่ มันต้องราดซอสเนาะคิดว่าเขาคงทำมาเพื่อให้เราแบบราดซอส
อืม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  ใช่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 อันนี้ซอสนี่น้ำสลัด
นี่ อันนี้น้ำสลัดนะคะ น้ำสลัดงา
งา
แล้วก็อันนี้ก็เป็นน้ำสลัดแบบน้ำใสใส่ใบชิโซะใบโอบะนะคะ ก็จะมีกลิ่นนิดนึง อ่า
อืม
ส่วนในกา ในกา ในกาก็คือเป็น อ่า ซอส
มันจะเป็น
นี่เดี๋ยวลุงจี๊ดราดให้ดูนะคะ
อืมเหมือนซอสเขามันแต่แต่นี่คือเขาไม่ไม่ไม่มันไม่ข้นมากอ่ะ
อ่า
แต่ก็น่าจะโอเคอยู่ใช่
โอเค โอเคค่ะ อันนี้ก็มัน มันไม่แพ้ลุงจี๊ดเลยนะ
จริงป่ะ
ใช่เนี่ยดูมันเยอะมาก
เออ
สามชั้นสุด
เออ
ๆ ชิมแล้วนะ อืม มันจืด มันต้องราดซอส
มันต้องราดซอสใช่ใช่
ใช่มันต้องราดซอส เมื่อกี้ เมื่อกี้ใส่มัสตาร์ดนิดนึงก็
เออ
อืม
ถ้าเข้ากับซอสก็พอดีเลยใช่ไหม
ใช่ต้องราดซอสอร่อยมากเลยค่ะ
อืมอืมอืม
เดี๋ยวให้พวกเราไปกินกัน
ค่ะ
อันนี้ให้ดูนะคะ เมื่อเราราดซอสชุ่มๆฉ่ำๆแล้วมันก็จะมีความแบบจุยซี่นิดนึง
โอเคいいです。はい。
อันนี้เราก็กำลังจะสั่งกาแฟนะคะ อ่า ไอซ์เดส อันนี้นะคะ พอเราเลือกกาแฟเสร็จแล้วใช่ไหมคะ มันก็จะมีแบบร้อน สี่ร้อย เยน แล้วก็แบบเย็น ห้าร้อย เยนนะคะ ทางร้านก็จะให้เราถ่ายรูปนะ ก็ถ่าย ถ่ายจาก iPad นี้เลยก็ได้ หรือว่าจะถ่ายจากกล้องมือถือนะคะ แล้วก็เขาจะมี iPad ตัวนี้ค่ะ ถ่ายจาก จากรูปที่เราต้องการสกรีนอีกครั้งหนึ่งนะคะ แล้วส่วนอันนี้ก็คือเป็นเครื่องสกรีนนะ นี่เดี๋ยวเราก็ดู
เขาต้องทำให้มันเป็นเป็นครีมให้พื้นมันเรียบก่อนแล้วเขาถึงจะยี
ใช่ ใช่ อ่า ลุงจี๊ดบอกว่าเขาทำกาแฟนะคะ แล้วก็ป้ายป้ายครีม
เอาครีมเอาครีมเอาวิปครีม ให้มันให้เป็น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  background
อืมนี่เขาก็จะนำ
แล้วเขาก็จะไปยี
เอาเข้าเครื่องแล้วนะคะ ระหว่างนี้เขาก็จะใส่รูปลงไปนะคะ แล้วก็จะโรย โรยผงช็อกโก้ด้านบนนะคะ
โซเดซิ
มาแล้ว ได้แล้วครับ ของลุงจี๊ดครับ น่ารักเชียว แล้ว
อันนี้ก็ต้องใช้
ได้รูปมาแล้วนะคะ ผลงานกาแฟ ห้าร้อย เยนนะคะ กับรูปของเรา อันนี้ลุงจี๊ดนั่นเองนะคะ ลุงจีนรูปใครคะเนี่ย
ไซโกทาโกโมริ
ไซโกะทาโกโมริ
ทากาโมริ
ทากาโมรินะคะ
The Last Samurai
อ๋อ The Last Samurai in Japan นั่นเองนะคะ อันนี้เราก็อยู่กันที่นิสสัน Crossing นะคะ ชั้นสอง ด้านล่างก็มีโชว์รถยนต์นิสสันนะคะ แล้วก็ด้านบน เขาก็จะมีมุม Crossing Cafe นะคะ ซึ่งเราก็มานั่งพักขากินกาแฟสวยๆได้นะคะ ก็เป็นอีกหนึ่งกิมมิค ของคนที่มาย่านกินซ่านะคะ
อืม รถเราไม่ซื้อเราซื้อซื้อกาแฟ
<laughs>
หวังว่าเรื่องราวที่เรานำมาฝากกันคงจะถูกใจเพื่อนๆนะคะ อย่าลืมกด subscribe กดไลค์ กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบายค่ะ